ตัวเล็ก ตัวเล็กเข้ามาลูกเข้ามา เฮ้ย ตัวเล็กเข้ามาลูก ไปออกไปได้ เข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว จิบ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 เข้ามาเข้ามาเร็ว มาพากันเข้ามา เร็วเร็วเร็ว อย่างใดอ่ะ เข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาเข้ามา โหขยะภูเขาเกลื่อนเลย กินไม่เก็บแต่หนึ่ง เดี๋ยวข้าเก็บขยะกัน แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขยะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวมันเป็นขยะ เดี๋ยวลูก ติ๊กน้อย อยู่ครบไป เมาแต่ไป สัมมนาสัมมนอสัมมนาอยู่ มันว่าพัฒนาศักยภาพอยู่ ถ้าไปพัฒนามาแล้วนะ เดี๋ยว เลยไม่แวะมาหาพวกเอง ไปลุกเดี๋ยว เลย เอานี้เอาใหม่ ถ้วยแก้วเป็นหนึ่งนะ เอาลูกอ่ะ เอาภูเขาไอ้ตรงเอาทางโน้น ตรงเอาทางโน้น อ่ะ ที่พื้นก็ได้อ่ะ มีค่าเท่ากัน แบบธรรมชาติกับแบบ กินเลยลูกกินเลย เลย จะข้าตักน้ำมาให้ เดี๋ยว ล้างก่อน เดี๋ยว อ่ะ อ๋ออยู่ครบอยู่ครบ โอ้ปีกหุ้มเลยล่ะนี่ อีกหน่อยก็เป็นไก่ติ๊กน้อยละ พากันกินลง ต้งอ่ะ ต้งก็อยู่ครบ กินลูกกิน กินด้วยกันกินด้วยกัน ไปหอบกัน ปีใหม่ ปีใหม่รับหน่อย รับหน่อยลูก นะจำหน่อย <laughs> โอ้ ไหนอุ้ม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  อุ้มละอุ้มละ เอาลูกอ่ะไป อ่ะกินกิน มาเร็วเร็วกินเลย ข้าตักน้ำมาเปลี่ยนให้ กินเลย ตักน้ำมาเปลี่ยนให้ ตักน้ำก่อน เสียงรถไฟปูดปูดปูด เสียงรถไฟบูดปูดปูดปูดเลย โอ้น้ำสมบูรณ์นะ น้ำท่า เปี่ยมล้น โอ้ ยอด ไปเข้าไปติ๊ก เอาลงอ่ะ ถอยถอยข้ารถลวดรถต้น นี่นะให้มันได้กินน้ำ จะได้เป็นร่มเป็นเงาสู่เขา ฮะ จะได้กินน้ำมั่ง ได้เป็นเงาร่มเงา ให้พวกเจ้าได้พึ่งพาอาศัย อ่ะกินเลยลูกกินเลย ตรงตัวใหญ่ละ แต่แม่สาวถ้าอีกหน่อยถ้าไข่มั้ง ตัวแม่สาวอีกหน่อยถ้าไข่ละ ดีๆลูกดีๆอยู่ด้วยกันดีๆ อย่าฮบกัน อย่าฮบกัน โอ้ ไปละ โอ้ เสียงเครื่องบินตับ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  โอ้ เห็นได้ยินแต่เสียง ตัวอยู่ไหน ตัวอยู่ไหน ได้ยินแต่เสียงตับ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  โอ้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้ ไปไหนเนาะ โอ้ ตรวจการ ไปละ เครื่องบิน เครื่องบิน เฮ้ย ไอ้ชูชิไม่เห็นมาเลยวันนี้ ไว้นี่ให้มัน ให้ชูชิ มันถึงเซาะกินของมัน มันถึงรู้ ชิ มึงกินนี่เด้อ ข้าฝากไว้นี่